สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับวิชาคณิตศาสตร์เรื่องการเขียนเศษเกินให้อยู่ในรูปจำนวนคละ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 วันนี้พบกับคุณครูสิรินุช ดาสีนะคะ ก่อนอื่นมาทบทวนเศษส่วนกันก่อนนะคะ คุณครูมีช็อกโกแลตอยู่1แท่ง และถูกแบ่งออกเป็น 12 ชิ้นเล็กๆ คุณครูทานไป 3 ชิ้น สามารถเขียนเศษส่วนได้ก็คือเศษ3ส่วน12นะคะ ส่วนอีก1แท่ง คุณครูทานไปทั้งหมด 8 ชิ้น สามารถเขียนเศษส่วนได้ก็คือเศษ8ส่วน12ค่ะ ต่อไปมาดูจำนวนคละและเศษเกินนะคะ ว่ามันมีความสัมพันธ์กันอย่างไร คุณครูมีช็อกโกแลตอยู่ 2 แท่งนะคะ แต่ละแท่งถูกแบ่งออกเป็น 12 ชิ้นเล็กๆนะคะ ครูทานหมดไปแล้ว 1 แท่งกับอีก 3 ชิ้นเล็กๆ ครูสามารถเขียนเป็นจำนวนคละได้คือ1เศษ3ส่วน12นะคะ หรือสามารถเขียนเป็นเศษเกินได้เศษ15ส่วน12นะคะ มาดูหลักการเขียนเศษเกินให้อยู่ในรูปจำนวนคละกันนะคะ ซึ่งสามารถทำได้โดยนำตัวส่วนไปหารตัวเศษได้เลยค่ะ ซึ่งผลหารที่ได้จะเป็นจำนวนเต็ม และเศษที่เหลือจะเป็นตัวเศษนะคะ ซึ่งเส้นเศษส่วนนั้นมันก็คือเครื่องหมายหารนั่นเองค่ะ มาดูตัวอย่างที่ 1 กันนะคะ เศษ 17 ส่วน 15 สามารถทำได้โดยนำ 17 เป็นตัวตั้งแล้วหารด้วย 15 นะคะ มาดูวิธีคิดกันนะคะ 15 คูณ 1 ได้ 15 17 ลบ 15 เหลือเศษ 2 นะคะ ซึ่งผลหารที่ได้จะเป็นจำนวนเต็มนะคะ และ 1 คือจำนวนเต็มนะคะนำมาวางไว้ด้านหน้า ส่วน 2 นะคะ คือเศษที่เหลือ ซึ่งเศษที่เหลือจะเป็นตัวเศษนะคะและตัวส่วนยังคงเดิมค่ะ ดังนั้น เศษ 17 ส่วน 15 สามารถเขียนเป็นจำนวนคละได้ก็คือ 1 เศษ 2 ส่วน 15 ค่ะ ตัวอย่างที่ 2 เศษ 11 ส่วน 5 สามารถนำ 11 เป็นตัวตั้งและหารด้วย 5 เลยค่ะ มาดูวิธีคิดกันนะคะ 5 คูณ 2 ได้เท่ากับ 10 11 ลบ 10 เหลือเศษ 1 นะคะ 2 เป็นจำนวนเต็มนะคะ เขียนไว้ด้านหน้า และ 1 คือเศษที่เหลือจะเป็นตัวเศษนะคะ ตัวส่วนคือ 5 เหมือนเดิมนะคะ เพราะฉะนั้น ข้อนี้เศษ 11 ส่วน 5 สามารถเขียนเป็นจำนวนคละได้ก็คือ 2 เศษ 1 ส่วน 5 ค่ะ ตัวอย่างที่ 3 ค่ะ เศษ 18 ส่วน 7 18 เป็นตัวตั้งนะคะ แล้วหารด้วย 7 มาดูวิธีคิดนะคะ 7 คูณ 2 ได้ 14 นะคะ 18 ลบ 14 เหลือเศษ 4 นะคะ ซึ่ง 2 เป็นจำนวนเต็มนะคะ เขียนไว้ด้านหน้า และ 4 คือตัวเศษนะคะ และตัวส่วนคือ 7 เหมือนเดิมค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เศษ 18 ส่วน 7 สามารถเขียนเป็นจำนวนคละได้ก็คือ 2 เศษ 4 ส่วน 7 ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ คุณครูมีแบบฝึกหัดมาให้ลองได้ทำกันนะคะ มีทั้งหมด 5 ข้อ ให้นักเรียนตั้งใจแล้วก็ฝึกทำที่บ้านนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ